สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเอิมบิงโกกันนะคะ
บิงโก
เดี๋ยวมีนาเป็นคนถ่ายเองค่ะ เป็นของพี่อา อันนี้ของมีนาค่ะอ่ะเริ่มจับเลย
ไอ้ยี่สิบหก
ยี่สิบสี่ค่ะไอยี่สิบสี่
อ่ะ ยี่สิบสี่หรอ ยี่สิบสี่
ไม่มีนะคะไม่อันนี้มี อ่ะเดี๋ยวตามมีนาอันนี้รายการ
เลขอะไร
บี แปดค่ะ
มีแปด เฮ้ย
นี่ค่ะ
มีแปดหรอ
เนี่ยมีไหม มีนะคะต่อไปจะมีอาค่ะ อันนี้สองหนึ่ง อ่าวงน้องแพนเป็นไงพี่ถ่ายเป็นไงสวยไหม
ห้าหก
ห้าหกอะไรสี่ห้าหก
โอ้ยเร็วเก้าเก้าแล้ว
พูดดังๆหน่อยแทน
ห้าหกหรือว่า
สี่
หรือว่าเก้าห้า
สี่เก้าหกค่ะ
อ๋อ
มี น้องไม่มีค่ะ
วิบิงโกป่าวะ
ยัง
พี่อะที่จริงแล้วมันต้องบิงโกตรงนี้ก่อน
ต้องเหลือตัวนี้
แต่ว่าพี่อาไม่ได้บิงโกหรอก
ใช่
เนี่ยมันต้องบิงโกตรงนี้
ใช่ ตัวผู้ชาย
หรือว่าแบบนี้วะ ตาพี่งงแล้วเนี่ยบิงโกอะไรนะ
ไม่ต้องหรอกเอาไม่ต้องแล้ว
บิงโกยังไงก่อน
เออหน่อย
เอาตัวเลขในนี้ให้หมดเอาไหมล่ะ
ได้
นะแบบไม่ต้องสุ่มแล้ว ไม่ต้องสุ่มแบบดูเลย งานนี้เราไม่ต้องแข่งอะขี้เกียจ ดูเลย ดูเลยว่ามีตัวเลขไหนบ้างแล้วเรา
อ่ะ บีหนึ่ง
พิมพ์
บี หนึ่ง
ไม่ต้องสุ่ม
บี หนึ่ง
ไม่มี ต้องสุ่มต้องดูให้หมดนะว่าเรามีตัวเลขไหนแล้วก็ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย แบบไม่ต้องแข่งเลย ถ้าเกิดเจอหมดแล้วก็ไม่ต้องทำเลยเฮ้ยวางไว้ที่เดิมดิ
มา
วางไม่เดิม
ไม่เดี๋ยวถ่ายให้ เอาอันนี้แล้วกันเอาอันนี้ โอหกสิบเอ็ด
นี่
มี
เลือกแต่ของตัวเองเปล่าวะ
แล้วก็ก็ตัวเองบอก
เฮ้ยนะมานะตั้งกล้องไว้
ไปเดี๋ยวถ่ายเอง เออเดี๋ยวไปตัด
ตั้งกล้องไว้ดิ
ต่อไปตัดไม่ไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวพี่อาถือบ้าง
มา
พี่อาขอเลือกนะ อาถ่าย
เว้ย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  ไอโอซีต้องเปิดให้หมดไม่งั้นเราจะไม่เห็น ไม่เห็น ไป
แทนคุณยิ้มหน่อย
มา มาเบิดก่อน
เร็วๆค่ะสองสองนาทีแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่งั้นก็ถ่ายไปก็ได้
จริงๆอ่ะแต่ต่อไปก็ เดี๋ยว อี พี นี้จบแล้วจะต่อ อี พี สองให้นะคะ
นี่ต่อ
เท่าไหร่
มาขอเอาเลขยี่สิบหก
ค่ะ
ยี่สิบหกไอไม่มี
ยี่สิบหกไอ
ไม่มี พี่ก็ไม่มี
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวไปแต่ชั้นค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำแบบนั้น โอ้ยอย่าขยับดูสินี่ก็ต้องที่เปิดพี่อุตส่าห์เปิดทั้งหมดแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าคนดิเนี่ยอย่าคน
นี่ก็ชอบที่บ่นกันค่ะ
อย่าคนดิเอาเลขสองไปละ
ได้ค่ะสองค่ะเอ้ยไม่มีไม่เอา
ไม่มี
เอาสามค่ะ
สามี
บีสามค่ะ นี่
เอาเจ็ด
บีเจ็ด
ไม่มีพี่ก็ไม่มี
ไม่มี ไม่น่า
ไหนดูซิมีอาหารตัวไหนเรามีบ้าง ว้าว
ห้าบี ค่ะห้า บี ค่ะ
ห้าบีไม่มี มาให้พี่ไทยทำไมมีนาเลือก
โอเคค่ะ
มาอย่างพี่เขาเลือกบ้างเขาเลือกบ้าง มีนาถึงของไทยหน่อยดิ
โอเคค่ะ ตอนนี้มีอามีนาถ่ายตอนไหนรู้ไหม ถ่ายตอนวันที่ห้าเมษาใช่ไหมวะ
ใช่รู้เปล่ามั้งไม่รู้อะ บอกกันแหละทุกคน
เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน
เดี๋ยวค่อยดูหรอก อืมเอาเลือกตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีสิบแปดแล้วกัน
เร็วๆค่ะอย่าเล่นค่ะ สี่นาทีแล้วค่ะ
แปดแล้วสิบแปดเอากันเอาสิบแปดนะ
ไอสิบ
สิบแปดมีเป้าอ่ะอันนี้แค่สิบแปดไหม
มีค่ะไอสิบ
มี
พี่อาได้กี่อันแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกค่ะ โดยตามนี้นะ
ดูของพี่ด้วยนะว่ามีหรือเปล่า
พี่อาไม่มีบีพี่อาไม่มี พี่อาไม่มีสี่อ่ะเดี๋ยวมีน
มีนาก็ไม่มีสามสิบสองสิบ
ก็น้องมีตัวเดียวอ่ะน้องเหลือตัวเดียว แล้วก็ต้องให้พี่อาเหลือตัวเดียว
พี่เหลือตัวเดียว
บีสิบ
บีสิบ เนี่ยพี่เหลือตัวเดียวน้องตัวเหตุอีกสอง หกแล้ว
ไอสิบหก
ไปสิบหก ไม่มี หาบ้างนะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วกันนี่ฉันชอบหนีมากเลยค่ะมีนามีไหมนี่ไม่มีโอ้ไม่ใช่
ไม่มี
ตัว พี่ไม่บิงโกเหมือนเดิมจ้า ตัวนี้มันเจ็ดสิบเอ็ดเลยนะเจ็ดสิบเอ็ดไม่บิงโกจ้า
พอมีนา มีนาขอบังนะ ไอสิบเจ็ดแล้วก็เนาะ มีหรือเปล่ามีค่ะ
อืม เลือกที่ฉันชอบอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเจ้า ค่ะ พี่จะรู้บ่นี้นี่ ว่าอันไหนเราเอาไปแล้วเนี่ย อันไหนเอาไปแล้วบอกพี่หน่อย
ไม่ เป็นไรค่ะ ฉันหยิบเองเลย
สิบสามได้ไหมล่ะเอ้า
นะ
พี่จะหยิบอยู่แล้วคนไปทำไม เอาตัวไหน หนึ่งสาม
อย่าดูของตัวเองหยิบไปเลย
พี่หาก่อนนะตัวไหนชอบที่สุด สิบสองได้ไหม
ฮะ
สิบสองเลขกินน้อยครับ
เอา บี สิบสองได้ค่ะ พี่อามีค่ะ
อืมไม่มีอ๋อนี่ไง
อันต่อไปตาของ
ตัวเดียว
ฉันนะคะ
ไม่ทายให้มาทายให้ยังให้นายเลือก
ค่ะ เอา
สภาพนิ้วโอ้โห ให้ทายหน่อยตัวนี้ตัวเลขอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวเกินนะ
อันนี้ตัวเลขอะไร ตัวอะไร
เดี๋ยวมีสามสิบสามไหม
ฮะ
สามสิบสาม
เฮ้ยทำให้ตัวเองหรือเปล่า
อืม
ชอบเหรอ
ใช่
ให้พี่หาช่วย
นี่ไง เอ็น สามสิบสาม
ไหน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  ไหนดูหน่อยเออใช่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  มาตาพี่
มีค่ะ
ยังไม่มี เที่ยงยังวะเนี่ย เที่ยงยังยัง ยังหรือเปล่าไม่รู้
แม่มือนิ้วโป้งแดงเก่า
เป็นยังไง
มา
เก่า
รอเลยเบิ้งเบิ้ง เอาไปนั่งอยู่ไกลๆหน่อยยัง
เอา
อืม
เอาเลขที่ เจ็ดสิบสาม โอเจ็ดสิบสามไม่มี ไม่มีสรุปอะเนี่ยเจ็ดสิบสาม ฮะไม่มีครับใครมีบ้างเจ็ดสิบสามไม่มีนะมีไหม
ไม่มี
เนี่ยไม่มีนะ หาดิ ไหนดูซิตรงนั้นมีไหมอย่าพี่ขยายช่วย
นี่ก็กันโอหกสิบสอง
โอ้หกสิบสอง ไม่มี
น้องมีหรือเปล่ามี
ไม่มีหรือเปล่าโอ้ยเลือกให้แต่ตัวเองเปล่าวะ มาตาพี่นะ อันไหนอ่ะสี่สิบห้าเนี่ยสี่สิบห้าห้องคุณออก เดี๋ยวถ่ายให้น้องดูหน่อยอืมสี่สิบขยายดิ เออ
<laughs>
อ่ะ สี่สิบห้ามีเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเติมทีละห้าเลยว่ะ ห้า ห้าห้าสี่สิบห้าแล้วก็ห้าสิบมาอีนาหยิบเดี๋ยว อีนาหยิบมาเดี๋ยวพี่ทำให้ ไปดูเฮ้ยเสร็จแล้วเนี่ยเร็ว แปลกแล้วเนี่ย ขอจบกันแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวมาต่อนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวมาต่อ